การออกแบบชุดว่ายน้ำพื้นฐานเป็นหนึ่งในหัวข้อที่สำคัญมากสำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัยในคณะแฟชั่นดีไซน์ เพราะไม่เพียงเกี่ยวข้องกับความสวยงามของดีไซน์เท่านั้น แต่ยังต้องเข้าใจเรื่องของสรีระการเลือกใช้ผ้าเทคนิคการตัดเย็บ และความเหมาะสมในการใช้งานจริงชุดว่ายน้ำเป็นเสื้อผ้าที่มีฟังก์ชันเฉพาะตัวต้องสามารถรองรับการเคลื่อนไหวในน้ำได้ดีและคงรูปสวยงามเมื่อสวมใส่ดังนั้นนักศึกษาที่เรียนด้านแฟชั่นจึงต้องรู้หลักการออกแบบตั้งแต่พื้นฐานเพื่อให้สามารถสร้างผลงานที่ตอบโจทย์ทั้งด้านดีไซน์และการใช้งานจริงได้อย่างมืออาชีพ ความเข้าใจพื้นฐานของการออกแบบชุดว่ายน้ำก่อนเริ่มออกแบบนักศึกษาควรรู้ก่อนว่าชุดว่ายน้ำไม่ใช่แค่เสื้อผ้าที่ใส่ลงน้ำเท่านั้น แต่เป็นเสื้อผ้าที่ต้องตอบโจทย์ทั้งฟังก์ชันและแฟชั่นไปพร้อมกัน ฟังก์ชัน ชุดว่ายน้ำต้องมีคุณสมบัติแห้งไวยืดหยุ่นสูงและไม่ระคายเคืองผิว แฟชั่น การออกแบบต้องคำนึงถึงสไตล์สีสันและรูปทรงที่ช่วยเสริมบุคลิกของผู้สวมใส่ตัวอย่างเช่นชุดวันพีซเหมาะกับคนที่ต้องการความคล่องตัวส่วนบิกินี่เหมาะกับดีไซน์ที่โชว์รูปร่างและแฟชั่นสมัยใหม่ พื้นฐานของการออกแบบชุดว่ายน้ำคือการเข้าใจประเภทของชุดเช่น วันพีซเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความกระชับและคล่องตัว ทูพีซหรือบิกินี่ที่เน้นความสวยงามและความมั่นใจ ชุดว่ายน้ำสปอร์ตเน้นประสิทธิภาพและการเคลื่อนไหว นักศึกษามหาวิทยาลัยที่เรียนในคณะแฟชั่นดีไซน์ควรศึกษาทั้งรูปทรงลักษณะการตัดเย็บและฟังก์ชันของแต่ละแบบเพื่อเข้าใจว่าชุดว่ายน้ำชนิดใดเหมาะกับรูปร่างและโอกาสการใช้งาน การเลือกวัสดุและผ้าหัวใจของการออกแบบชุดว่ายน้ำพื้นฐานคือการเลือกผ้าที่เหมาะสมโดยเฉพาะผ้าที่สามารถทนต่อน้ำทะเลแสงแดดและคลอรีนได้ดีผ้ายอดนิยมเช่น ผ้าไนลอนเบาแห้งเร็วยืดหยุ่นดี ผ้าสแปนเด็กไลคราช่วยให้ชุดแนบตัวและยืดหยุ่นสูง ผ้าโพลีเอสเตอร์ทนต่อคลอรีนและแสงแดดนอกจากเนื้อผ้าและการเลือกซับในการเย็บขอบและการเสริมฟองน้ำก็เป็นรายละเอียดที่ช่วยให้ชุดว่ายน้ำมีความสวยงามและสวมใส่สบายนักศึกษาควรเรียนรู้คุณสมบัติของวัสดุแต่ละชนิดเพื่อออกแบบได้เหมาะสมกับวัตถุประสงค์การใช้งาน การออกแบบแพทเทิร์น ในรายวิชาการออกแบบเสื้อผ้าแฟชั่น หรือการออกแบบชุดว่ายน้ำพื้นฐานมักสอนให้นักศึกษาเริ่มจากการร่างแพทเทิร์นพื้นฐาน โดยคำนึงถึงสัดส่วนของร่างกายเช่นรอบอกรอบเอวและสะโพกจากนั้นจึงดัดแปลงรูปทรงให้เหมาะกับดีไซน์ที่ต้องการ เทคนิคที่ต้องรู้เช่น การขึ้นโครงด้วยผ้ายืด การสร้างแพทเทิร์นแบบ body fit การเย็บผ้ายืดด้วยตะเข็บเฉพาะ นักศึกษาที่เข้าใจการออกแบบแพทเทิร์นจะสามารถสร้างผลงานที่สวมใส่ได้จริงและขายได้จริงในตลาดแฟชั่น การสร้างแพทเทิร์นชุดว่ายน้ำเป็นขั้นตอนสำคัญที่ต้องอาศัยความละเอียดและความเข้าใจสรีระมนุษย์ โดยทั่วไปนักศึกษาแฟชั่นดีไซน์จะเริ่มจาก การวัดขนาดร่างกายอย่างแม่นยำ การร่างแบบชุดในสเก็ต การสร้างแพทเทิร์นพื้นฐาน การทดลองตัดเย็บด้วยผ้ามัสลินเพื่อเช็ค fitting การเข้าใจแพทเทิร์นช่วยให้นักศึกษาออกแบบได้อย่างมีโครงสร้างที่ถูกต้องและสามารถดัดแปลงให้เข้ากับสไตล์เฉพาะของตนเอง การเลือกสีและลายผ้า สีและลายผ้ามีผลอย่างมากต่อภาพลักษณ์ของชุดว่ายน้ำ โดยเฉพาะในแฟชั่นชุดว่ายน้ำยุคใหม่ ที่เน้นความสนุกสดใสและสะท้อนตัวตนของผู้สวมใส่ สีโทนร้อนเช่นแดงส้มเหลือง ให้ความรู้สึกมีพลังและโดดเด่น สีโทนเย็นเช่นน้ำเงินเขียวฟ้าให้ความรู้สึกสงบและหรูหรา ลายกราฟิกหรือลายดอกไม้เพิ่มความเป็นแฟชั่นและเอกลักษณ์ เทคนิคการเลือกสีจึงเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่นักออกแบบแฟชั่นควรศึกษา เพื่อสร้างอารมณ์และความรู้สึกที่เหมาะสมกับคอนเซปต์ของผลงานการเลือกใช้สีที่เหมาะสมกับผิวของผู้สวมใส่และสถานที่ใช้งานเช่นริมทะเลหรือสระว่ายน้ำจะช่วยให้ผลงานออกมาโดดเด่นและดูเป็นมืออาชีพมากขึ้น การวิเคราะห์เทรนด์แฟชั่นชุดว่ายน้ำ ในวงการแฟชั่นดีไซน์การติดตามเทรนด์ใหม่ๆคือสิ่งจำเป็นเช่นเทรนด์
Eco swimwear.
ที่ใช้วัสดุรีไซเคิลหรือเทรนด์
Minimal chic.
ที่เน้นเส้นสายเรียบง่ายและสีกลางการเข้าใจเทรนด์ช่วยให้นักศึกษาออกแบบผลงานที่ตอบโจทย์ตลาดและมีโอกาสต่อยอดสู่แบรนด์ของตนเองในอนาคต เทรนด์ชุดว่ายน้ำรักโลกที่ใช้วัสดุรีไซเคิล การออกแบบที่เน้นความหลากหลายทางรูปร่าง การผสมผสานแฟชั่นและฟังก์ชัน เช่นชุดว่ายน้ำกันแดด หรือแบบผูกปรับขนาดได้ การติดตามเทรนด์ช่วยให้นักศึกษารู้ทิศทางของตลาด และสามารถออกแบบได้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคยุคใหม่ การตัดเย็บและเก็บรายละเอียด ขั้นตอนการเย็บชุดว่ายน้ำต้องอาศัยความประณีตเช่นการใช้ด้ายยืดชนิดพิเศษ การเย็บซ่อนตะเข็บ หรือการใช้จักรโอเวอร์ล็อกเพื่อให้ชุดแนบตัวและคงรูปได้ดีแม้เปียกน้ำรายละเอียดเล็กๆเหล่านี้ คือสิ่งที่ทำให้งานแฟชั่นดูมีคุณภาพและสามารถแข่งขันในตลาดได้จริง ขั้นตอนการผลิตจริงและการนำเสนอผลงาน เมื่อออกแบบเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายคือการตัดเย็บจริงและการนำเสนอผลงาน ซึ่งนักศึกษาจะได้ฝึกใช้จักรเย็บผ้ายืดการรีดผ้าด้วยไอน้ำและการถ่ายแบบผลงานเพื่อนำไปใช้ในพอร์ตโฟลิโอ การฝึกกระบวนการครบทุกขั้นตอนตั้งแต่ร่างแบบออกแบบแพทเทิร์นตัดเย็บและนำเสนอผลงานถือเป็นทักษะสำคัญสำหรับนักศึกษาแฟชั่นดีไซน์ที่ต้องการเข้าสู่วงการออกแบบมืออาชีพ การออกแบบชุดว่ายน้ำพื้นฐานไม่ใช่แค่เรื่องของดีไซน์ที่สวยงามแต่เป็นศาสตร์ที่ผสมผสานความรู้ด้านวัสดุสรีระและเทคนิคการตัดเย็บเข้าด้วยกันสำหรับนักศึกษาคณะแฟชั่นดีไซน์การเข้าใจพื้นฐานเหล่านี้คือก้าวสำคัญในการพัฒนาแนวคิดการออกแบบเสื้อผ้าแฟชั่นที่สมบูรณ์ทั้งในเชิงฟังก์ชันความสวยงามและความยั่งยืนในอนาคต การเรียนรู้เรื่องการออกแบบชุดว่ายน้ำพื้นฐานตั้งแต่วันนี้คือการปูพื้นฐานสู่การเป็นนักออกแบบแฟชั่นมืออาชีพที่สามารถสร้างผลงานที่มีทั้งสไตล์และคุณค่าในตลาดแฟชั่นระดับสากล ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามไว้เลยในตอนต่อไปมีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับแฟชั่นดีไซน์อีกเพียบ